การใช้คำสั่ง trim นะครับ อยู่ตรง sketch นะครับ อยู่ตรง trim entity ตรงนี้นะก็ คลิกนะครับ มันก็จะมีให้เลือก option ให้เลือกอยู่ 5 ประเภทนะครับ มาดู power trim ก่อน power trim เนี่ยก็คือ เราคลิกค้างนะครับ แล้วก็ลากผ่าน นะครับ เราลากผ่านเส้นตรงไหนเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกตัดบริเวณนั้น นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการใช้งานของ power trim นอกเหนือจากการตัดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตัว power trim เนี่ยมันยังสามารถต่อเส้นก็ได้นะครับ คือเราคลิกค้างนะครับ แล้วลากไปชนกับเส้นอีกเส้นหนึ่งเลยไหมครับ ค้างแล้วก็ลากไปชน จริงๆมันก็สามารถที่จะใช้ในการต่อ ส่วนของตัวลายได้นะฮะนอกจากตัด อันนี้ก็คือของ power trim นะครับ จากนั้นมาดูตัว corner ครับ corner เนี่ยมันจะตัด นอกขอบ ตัดเส้นที่อยู่นอกมุมให้นะครับ เช่นผมเลือก2เส้นนี้ นะครับ ต้องเลือก2เส้นนะไอตัว เส้นที่อยู่นอกส่วนของ ลายเนี่ยนอกส่วนของเลยส่วนของจุดตัดไปเนี่ยมันจะถูก ทำให้หายไป ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราเลือกเส้นที่ไม่มีการรอยตัดกันเลยเนี่ยนะมันจะเป็นการเชื่อมต่อลายโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ แล้วแต่ว่าเนี่ย แล้วแต่ลักษณะของการทำงานนะครับ ส่วน Trim away inside นะครับ Trim away inside ก็คือเป็นการเลือกขอบเขตนะครับ สร้างขอบเขตขึ้นมาก่อนนะครับ2เส้น นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะตัดเส้นที่อยู่ข้างในได้นะครับถ้าผมเลือกเส้นที่อยู่ข้างนอกนะครับ ผมคลิกตรงนี้ มันก็จะเป็นการตัดเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านใน นะครับ เฉพาะส่วนที่อยู่ในขอบเขตสองเส้นนี้นะฮะต้องเชื่อมโยง2เส้นนี้ นะครับ หรือไม่เชื่อมโยงเลยนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นนี้ตัดไม่ได้เพราะว่ามันมีการ สัมผัสกับเส้นที่อยู่ด้านขวามืออยู่ นะครับ ก็อันนี้ลักษณะของตัว Trim away inside ครับ ส่วน Trim away outside นะครับ ก็ทำงานตรงกันข้ามกับตัว คำสั่งเมื่อสักครู่นะครับ ขอโทษทีผม ต้องยกเลิกตรงนี้ก่อนนะครับ เอาใหม่ Trim away outside นะครับ ก็ เลือก2เส้นนี้ นะครับ ถ้าผมคลิกเห็นไหมครับ ผมคลิกเนี่ยมันจะไปตัดเส้นที่อยู่ข้างนอกให้ นะครับ ที่อยู่นอกขอบเขตตรงนี้ให้ แต่ตรงนี้ไม่ได้อยู่นอกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้ามาอยู่ใน2 boundary ตรงนี้ นะครับ ส่วน อีกลักษณะหนึ่งก็คือ trim to closest นะครับพวกเราดูตรงนี้ก็ได้ นะครับก็คือมันจะตัด เฉพาะในส่วนที่ connect นะมันจะตัด ทำงานตัดในลักษณะนี้นะครับ มันจะตัดส่วนเล็กๆออก ตัดไปทีละ section นะครับ อันนี้ก็เป็น trim นอกจากตัว นี้แล้วเนี่ยนะจริงๆเราสามารถที่จะ ตัด ให้มันเป็นตัว construction line ได้นะถ้าผมคลิกนี้พวกเราดู เห็นไหมครับ ก็จริงๆเราใช้ประโยชน์ ได้ไม่หมดหรอกนะครับแต่ว่าเราก็ ทราบไว้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้งานให้เหมาะสมกับงานของเรา นะครับ ส่วนตัวผมก็หลักๆก็ Power trim นะครับ แต่ว่า trim เนี่ยเป็นอะไรที่พวกเราต้องคอยระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าการ trim ชิ้นงานเนี่ยบางครั้งเรา ตัดไปเนี่ยนะครับ ตัดไปเนี่ยบางทีเราตัดเพลินนะครับหรือว่าบางทีมันมีส่วนเล็กๆที่มันเนี่ยอย่างเส้นตรงนี้นะครับมันมีส่วนเล็กๆเลยแหละที่มันเหลืออยู่ นะครับ ส่วนเล็กๆที่มันเหลืออยู่แต่ว่าเวลาพอเราไปมองภาพใหญ่เนี่ยเราจะไม่รู้ว่ามันเหลือชิ้นส่วน ของลายตรงนี้อยู่นะฮะแล้วก็ไอ้จุดเล็กๆตรงนี้แหละเดี๋ยวบางทีมันไปกระทบ กับคำสั่งอื่นๆที่เราใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังนิดนึงนะครับหรือบางทีเราอาจจะเลือกก็ได้นะฮะเทคนิคการเลือกคือเลือกทางด้านขวามืออย่างเงี้ยนะ เลือกคลิกซ้ายนะครับแล้วก็เลือกจากบนลงล่างเนี่ยนะครับก็คือ มันครอบคลุมเส้นไหนทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการเลือก นะครับการเลือกเงื่อนไขนี้ก็คือจะต้องคลุมทั้งหมดเห็นไหมครับ3เส้นเนี่ยไม่ได้คลุมหมดอันนี้จะไม่ได้เลือกนะ ถ้าผมดูอย่างนี้เห็นไหมครับ เส้นไหนที่ถูกคลุมหมดมันจะถูกเลือก นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากเราเลือกจากด้านซ้ายไปด้านขวาไอ้ล่างไปบนเนี่ยนะครับ ล่างไปบนเนี่ย มันจะเป็นการคือแค่ เราโดนส่วนใดส่วนหนึ่งของมันเนี่ยนะครับมันจะเป็นการเลือกทั้งเส้นเลือกทั้งลายครับอันนี้ก็ไปประยุกต์ใช้ได้ว่าเราการเลือกแบบไหนที่เหมาะกับเรานะครับก็จบคลิปเท่านี้ครับ